หงยังติดต่อกับนายคมกริชอยู่หรือเปล่า
ทำไมเฮียถามแบบนี้ล่ะคะ
ตอบสิ
ติดต่อค่ะ
งั้นก็ดีละ
แต่เฮียสั่งห้าม
วันที่พวกเฮียไปชิงเพชรรัศมีจันทร์เนี่ย หน้าที่หงก็คือ นัดนายคมกริชกินข้าว
อย่าบอกนะคะ ว่าเฮียคิดว่าคุณคมกริชเป็น Skyraider เหรอคะ
เฮียมีสิทธิ์สงสัยทุกคนที่พยายามเข้าใกล้พวกเรา ถ้าหงมั่นใจว่านายคมกริช ไม่ใช่ Skyraider หงก็นัดกินข้าวกับมันได้ แล้วถ้ามันมาตามนัด เฮียก็จะเลิกสงสัยมัน
มาแน่ คุณคมกริชต้องมาแน่ค่ะ
ครับคุณหง ไม่มีปัญหาครับ แต่คราวนี้ผมขอเป็นเจ้ามือนะครับ ครับ แล้วพบกันครับ
แบบนี้มันไม่สวยนะเฮีย ยายหมวยนั่นน่ะมันจงใจนัดวันให้ตรงกับวันเวลาที่เรานัดรับส่งเพชรรัศมีจันทร์กับลักกี้นะ แล้วเฮียยังจะรับนัดมันอีกเหรอ เฮียบ้าหรือเปล่า
คืนฉันไม่ตกลง ฉันถูกสงสัยแน่
แต่ถ้าเฮียไปตามนัดเนี่ย แผนที่เราวางไว้ทั้งหมดอ่ะมันก็จะพังนะเฮีย
ไม่หรอก ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้
แล้วเฮียจะทำยังไง
Skyraider ทำได้อยู่แล้ว
เฮียแยกร่างได้เหรอ
อ้าว คุณคมกริช
อ๋อคุณหง
นี่คุณคมกริชเป็นอะไรเหรอคะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ คือพอดีว่าเมื่อคืนผมไปงานเลี้ยงกับเพื่อนมานะครับ ก็เลยกินหอยนางรมเข้าไปหลายตัว โอ้ย ไหวไม่หยุดทั้งคืนเลยครับ
โถคุณคมกริชคะเป็นแบบเนี้ยโทรยกเลิกนัดก็ได้นี่คะ
ไม่ได้หรอกครับผมนัดคุณหงไว้แล้วยังไงผมก็ต้องมาครับ โอ้ย <coughs> มันมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวคุณหงสั่งอาหารรอเลยนะครับเดี๋ยวผมมาครับ อ๋อ ชาติ เครื่องแต่งตัวของฉันอยู่ไหน
เตรียมไว้ในห้องน้ำห้องแรกแล้วเฮีย
โอเค ดีมาก
ค่ะเฮีย มาค่ะ ตอนนี้คุณคมกริชไปเข้าห้องน้ำค่ะ ก็หงบอกเฮียแล้วใช่ไหมคะว่ายังไงคุณคมกริชก็ต้องมา
ทานให้อร่อยนะหง
ขอบคุณค่ะเฮีย
นายคมกริชไปตามนัดคุณหงใช่ไหมครับ
อืม
งั้นก็แสดงว่านายคมกริช ไม่ใช่ Skyraider
แกคิดอย่างนั้นเหรอลี
เฮ้ย แย่แล้วเฮีย ยายหมวยนั่นน่ะกำลังจะตามเฮียไปที่ห้องน้ำ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาให้ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ประกันชีวิตครับ
ประกันชีวิตเหรอคะ ฉันไม่สนใจอะค่ะ
แต่ประกันชีวิตของเราเนี่ยดีมากเลยนะครับ
ไม่ ฉันบอกไม่เอาเข้าใจไหม
ยีหมวยบ้า เฮีย เร็ว ฉันจะถ่วงเวลาไม่ไหวแล้ว
คุณคมกริชคะ คุณคมกริช คุณคมกริชคะ คุณคมกริช คุณกริชคะ
หมดไส้หมดพุงเลยครับคุณหง
ไหวไหมคะ
มันก็พอไหวครับ แต่ว่า โอ๊ย มันมาอีกแล้วครับเดี๋ยวผมมานะครับ
ว่าไงคะเฮีย คุณคมกริชท้องเสียเข้าออกห้องน้ำอยู่กับหงค่ะ
เข้าเข้าออกออกห้องน้ำ หง Skyraider มีแผลรอยมีดที่แขนซ้าย ช่วยดูให้เฮียด้วย
ได้ค่ะ
เฮียยังคิดว่านายคมกริชเนี่ย คือ Skyraider อยู่เหรอครับ
หงเท่านั้น ที่จะบอกความจริงกับเราได้ ทนายคมกริช มีแผลรอยมีดที่แขนซ้าย มันคือ Skyraider
เดินดีๆนะคะ
คุณหงส่งผมแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ
คุณกิตเจ็บหนักขนาดนี้จะให้หงทิ้งคุณกิตไปตอนนี้หงทำไม่ได้ละค่ะ ระวังนะคะ เดี๋ยวหงเช็ดตัวให้นะคะ
คุณหงกำลังสงสัยอะไรเรา
มาค่ะ เดี๋ยวหงเช็ดตัวให้จะได้สดชื่น
เอา ไม่เป็นไรหรอกครับคุณหง
ถอดเสื้อก่อนนะคะ มาค่ะ
อย่าเลยนะครับคุณหง
ถอดเสื้อก่อนสิคะคุณกีดอย่าดื้อนะ
อย่าเลยนะครับผมขอร้อง
ถ้าไม่ถอดเสื้อแล้วจะเช็ดตัวได้ยังไง
อย่าเลยนะครับคุณหงอย่าครับคุณหง
ถอดก่อนสิคะถอดเสื้อของคุณกีดอย่าดื้อสิคะ
อย่าครับ โอ๊ย คุณหงเป็นผู้หญิงทำแบบนี้ไม่ดีนะครับ
ขอโทษค่ะ หงก็แค่เป็นห่วงคุณกิตมากไปก็เท่านั้นเองค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่นี่เราอยู่กันสองคน มันไม่เหมาะนะครับ คุณหงจะถูกครหาได้ ผมว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่า
หงรู้สึกว่ารถที่บ้านหงจะมารับแล้วค่ะเดี๋ยวหงขอตัวกลับก่อนนะคะ
เกือบไปแล้วไอ้กิจเอ้ย
โอ้เฮีย นี่ อย่าซีซัวสิเฮียเดี๋ยวเกิดระเบิดตูมตามขึ้นมาเนี่ยจะเดือดร้อนเอานะ
มันมีระเบิดด้วยเหรอวะ
อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเป็นของที่สั่งทำขึ้นมาพิเศษเพื่อให้ Skyraider ใช้โดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ รองพื้นชนิดพิเศษ เหมาะสำหรับ Skyraider ที่บาดเจ็บ ใช้เพื่อปกปิดร่องรอยเพื่อไม่ให้ใครเห็น เพียงแค่ทาลงไปที่แผลเนี่ยก็จะสามารถอำพรางบาดแผลไม่ให้ใครเห็นได้
รอดมาได้เพราะแกแท้ๆเลยชาติ